แอบถ่ายในโรงหนังที่นี่ห้ามแอบถ่ายนะผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องบีทูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไบตันนะครับก็อยากจะบอกว่าผมเคยทำคลิปหนึ่งไว้แล้วเกี่ยวกับ สิ่งที่ไม่ควรทำในโรงหนังซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมเกลียดอย่างยิ่งแล้วใครที่ทำนี่บอกเลยว่าโอ้โห คือ คุณคุณมันมันแบบมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะคือคุณไม่อยากที่จะบอกว่าทำสิ่งนี้ในโรงภาพยนตร์และไม่ควรทำสิ่งนี้ในโรงหนังนะครับผมตอนนี้ที่เมเจอร์ซีเพล็กมันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ที่เพิ่งเข้าฉายแบบเป็นกระแสมาแรงอย่างธี่หยดสามเนี่ยมีคนเข้าไปถ่ายในโรงหนังและเอามาโพสต์ซึ่ง มันผิดกฎหมายมันละเมิดเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หนังคนทำหนังหรือผู้สร้างหนังเขา ทำแบบกว่าเขาจะได้มาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยเขาใช้เวลาทุ่มทั้งเวลาการตัดต่อผู้กำกับทั้งคนเขียนบททั้งอะไรต่างๆที่ทีมงานทั้งนักแสดงด้วยที่เขารังสรรค์ภาพยนตร์ดีๆออกมาให้เราได้ชมกันในภาพยนตร์เรื่องธี่หยดสามและแต่ละคนนี่คือแบบว่าเล่นกันแบบนักแสดงคือแบบว่าเล่นกันแบบแบกแบกกันเค้นเค้นนะแต่แต่อยากจะบอกว่า ไม่ควรทำอย่างนี้ในโรงหนังผมไม่ชอบอย่างยิ่งเลยเพราะว่ามันผมเคยมีประสบการณ์อย่างหนึ่งอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังคือมันมีคนหนึ่งที่ไปดูหนังแล้วตอนนั้นน่ะผมเห็นว่าแม่งอยู่ในโรง ไอแม็กซ์ อยู่ดีๆแม่งถ่ายถ่ายหนังแบบโอ้โห ซึ่งผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งนะเพราะว่าเรื่องความที่เราก็ยังเป็นคนที่แบบว่า อาจจะโดนเขา แบบว่าทำร้ายร่างกายเรากลับอะไรอย่างงี้ซึ่งเราก็ไม่อยากรู้แต่ผมเคยเจออย่างนี้บ่อยมากไอ้เรื่องการแอบถ่ายในโรงหนังเนี่ยแต่แบบว่าคืออยากจะบอกว่าธี่หยดสามมันไม่ใช่ทั้งธี่หยดสามอย่างเดียวนะมันเป็นหนังทุกๆเรื่อง ในโรงหนังที่มันเป็นการเข้าไปถ่ายเนี่ยคือคุณจำไว้นะครับว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หนังไม่พอโรงหนังอีกเขาจะทำยังไงมันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนนะที่บอกว่ามีหนังทงหนังเถื่อนซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีหนังเถื่อนแต่เขาแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกที่เขาแอบถ่ายหนังเถื่อนนี่เขาใช้ใช้วิธีการอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงแอบถ่ายได้ผมก็อยากให้ตรงนี้โดนการดำเนินคดีนะถ้าใจขนาดเนี้ยเพราะว่ามันมันโหดแล้วทางบางทีหนังบางเรื่องเนี่ยมัน เหมือนไปตัดกระแสหนังเขาไปเหมือนแบบว่าถ้าคนเขาดูทางเถื่อนเนี่ยเป็นเหมือนไม่ไม่ใช่การสนับสนุนหนังอะถ้าคุณอยากจะไปสนับสนุนหนังจริงๆคุณควรไปรับชมในโรงภาพยนตร์คุณไม่ใช่มามามาบอกว่า มาแอบถ่ายแล้วมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลโลกอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ผมไม่เป็นพอผมไม่พอใจอย่างยิ่งแล้วผมเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ด้วยที่แบบว่าผมเคยเจอพวกไอ้พวกถ่ายๆนี่ผมยิ่งเกลียดมากเลยคือจริงๆผมเกลียดมากเลยนะไอ้พวกถ่ายเนี่ยเพราะว่า คือผมไม่ไม่ได้อยากมาทำคลิปนี้นะเพราะว่าผมก็รู้สึกว่า คือเราเราก็ไม่ค่อยมีความสุขในการมาทำวิดีโอนี้เพราะว่าแม่งผมเกลียดมากไอ้พวกถ่ายนะถ่ายในโรงหนังเนี่ยผมไม่ชอบอย่างยิ่งเลยเพราะว่าผมเคยบอกหลายทีแล้วแต่ผมไม่ได้เคยบอกลงคลิปลงสื่อไงเพราะว่าผมเวลาที่แบบว่าไปเจอคนที่แบบว่ารู้จักอย่างนี้ผมก็คุยว่า ไอ้คนที่แม่งถ่ายคลิปอะผมแม่งเกลียดมากเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็คุยกันในคือบางคนผมผมเวลาผมคุยเล่นอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะออกสื่ออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่อยากอันนี้แต่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับคำเตือนกฎที่ห้ามทำในโรงหนังสปอยอีกนะเจอในโรงหนังนี่แบบโอ้โห ไม่พูดกันพูดกันไปเราต้องเข้าใจนะว่าเราอยู่ในเขตของโรงหนังด้วยอะไรอย่างนี้นะซึ่ง การที่เราทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีเหมือนกัน ส่วนอะไรอย่างเงี้ย คือไอ้พวกแบบถีบเบาะอะไรเงี้ยมันก็มีประปรายแต่ผมรู้สึกว่าที่เกลียดที่สุดเนี่ยไอ้พวกถีบเบาะไอ้พวกเขย่าป๊อปคงป๊อปคอร์นเนี่ยผมยังผมยังเกลียดนะแต่พวกเกลียดที่สุดคือถ่ายในโรงหนังเนี่ยคือยกอันดับหนึ่งเลยไอ้ไอ้พวกถ่ายในโรงหนังนี่ผมโคตรเกลียดเลยพวกถ่ายในโรงหนังเนี่ยนะครับก็ อยากจะบอกถึง ท่านผู้ชมผู้ติดตามของผมแล้วว่าผมไม่พอใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับ การอย่างนี้และไอ้ไอ้ช่อง TikTok นั่นน่ะไอ้ไอ้พวกคนที่แม่ง ทำสร้างช่องปลอมช่างปลอมมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเขา คือเรียกว่าอะไรอ่ะคือมึงจะไม่ต้องไปเผยแผ่คนอื่นเขาก็ได้ เออแล้วก็ทำหนังเถื่อนหนังเขา เขาสร้างมาให้เราดูในโรงภาพยนตร์มันไม่ใช่มาดูสตรีมสตรีมมงสตรีมมิ่งที่แบบเถื่อนๆที่ของมึงมันไม่ใช่แบบพวกแผ่นซีดีแผ่นผีแผ่นอะไรหนังพวกหนังผีอะไรที่แบบว่าเขาปลอมกันแล้วนะมันไม่ไม่ใช่การสนับสนุนของจริงนะมันต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นผมโคตรเกลียดเลยพวกแบบถ่ายหนังโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับนี้ก็สวัสดีครับนะโอเค อย่าทำห้ามทำในโรงหนังห้ามแอบถ่ายในโรงหนังนะครับสวัสดีครับ